รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พวกผมคณะผู้วิจัยโครงงานเรื่อง การศึกษาปริมาณแป้งถั่วลูกไก่ทดแทนแป้งอัลมอนด์ในขนมทองโบราณ
มีสมาชิกทั้งหมด สี่ คนนะคะ ดิฉันนางสาวสริธรอิ่มลาภค่ะ
กับผมนายวุฒิศักดิ์พุทธชาติครับ
กับผมนายมงคลแสงนิยมครับ
และดิฉันนางสาวอันธิกาลินไทยสงฆ์ค่ะ อาจารย์ที่ปรึกษานะคะ อาจารย์พัชรพรเวียงวิรชาติค่ะ
หากสามารถนำแป้งถั่วลูกไก่ที่มีอยู่ในท้องตลาดนำมาใช้ในผลิตภัณฑ์ขนมทองโบราณได้ จะเป็นการลดต้นทุนของตัวผลิตภัณฑ์จากเดิมที่ใช้แป้งอัลมอนด์ เพื่อเผยแพร่แป้งถั่วลูกไก่ให้ได้รับความนิยมให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น จึงได้นำถั่วลูกไก่ที่แปรรูปเป็นแป้งมาใช้ในการทดแทนส่วนผสมของแป้งอัลมอนด์ในขนมทองโบราณ
ด้วยคุณสมบัติของแป้งอัลมอนด์กับแป้งถั่วลูกไก่นั้น มีคุณสมบัติที่คล้ายคลึงกัน จึงสามารถนำมาทดแทนในผลิตภัณฑ์ได้ ไม่เพียงแต่จะเป็นการเผยแพร่ถั่วลูกไก่ให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น แล้วนั้นยังเป็นการเพิ่มทางเลือกใหม่ให้กับผลิตภัณฑ์ขนมทองโบราณ เพื่อเป็นการลดต้นทุนให้กับผลิตภัณฑ์ จากปัญหาดังกล่าว คณะผู้วิจัยจึงได้แนวทางในการนำผลิตภัณฑ์จากถั่วลูกไก่มาใช้ประโยชน์มากขึ้น
วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อศึกษาปริมาณแป้งถั่วลูกไก่ทดแทนแป้งอัลมอนด์ในขนมทองโบราณ สอง เพื่อศึกษาแนวโน้มความเป็นไปได้ทางธุรกิจขนมทองโบราณแป้งถั่วลูกไก่ ขั้นตอนการทำขนมทองโบราณ
ขั้นตอนแรกก็จะเป็นการเคี่ยวกะทิกับน้ำตาลนะครับ ก็จะใส่ตัวน้ำตาลทราย ตามมาด้วยกะทิ จากนั้นตั้งไฟแล้วเคี่ยวไฟเบาๆนะครับ ใช้เวลาในการเคี่ยวประมาณ สี่สิบห้า นาที ในการสังเกตตัวน้ำเชื่อมที่เราได้นะครับ ก็จะมีลักษณะข้นหนืดขึ้นมาเหมือนนมข้นนะครับ พอมาถึงในขั้นตอนนี้นะครับ จะเป็นขั้นตอนในการผสมแป้งและส่วนผสมอื่นๆนะครับ ในส่วนผสมอื่นๆก็จะมีไข่ขาว แล้วก็สีผสมอาหารนะครับ เป็นสีเหลืองแล้วก็กลิ่นมะลินะครับผม ในส่วนนี้นะครับก็จะมีการผสมจากตัวน้ำเชื่อมที่เราได้มานะครับ มีลักษณะข้นนะครับผม แล้วก็เราจะมาใส่ในตัวไข่ขาว ตัวแป้งถั่วลูกไก่ของเรานะครับ แล้วก็มีแป้งอัลมอนด์นะครับผม ในอัตราส่วนร้อยละ สี่สิบต่อหกสิบ นะครับผม แล้วก็ใส่กลิ่นมะลิ แล้วก็สีผสมอาหารลงไปนะครับ จากนั้นตีผสมให้เข้ากันครับ ในขั้นตอนที่สามนะครับจะเป็นขั้นตอนในการกวนแป้งนะครับ เราจะนำแป้งที่เราตีผสมกันเข้ากันดีแล้วนะครับผมนำมาเทใส่ในกระทะนะครับผม จากนั้นนะครับเราจะใช้ไฟกลางนะครับในการกวนนะครับ กวนไปเรื่อยๆนะครับ จนแป้งเริ่มมีการจับตัวกันเป็นก้อนนะครับผม ในการสังเกตตัวแป้งว่าได้ที่หรือยังนะครับ หรือสุกหรือยังนะครับ เราก็จะสังเกตจากการที่แป้งไม่ติดกระทะนะครับผม กวนไปเรื่อยๆนะครับ แป้งก็จะเริ่มไม่ติดกระทะนะครับ แป้งก็จะมีความจับตัวกันเป็นก้อนนะครับผม ตอนที่สี่นะครับผมจะเป็นขั้นตอนที่เมื่อแป้งสุกแล้วนะครับผมเราจะนำแป้งมาพักไว้ให้เย็นนะครับ แล้วก็นำตัวขนมของเรานะครับ มากดใส่พิมพ์นะครับ แล้วก็นำเข้าเตาอบลมร้อนนะครับ ผลการทดลอง พบว่าอัตราส่วนร้อยละ สี่สิบต่อหกสิบ ได้รับการยอมรับทางประสาทสัมผัสมากที่สุด ในด้านลักษณะปรากฏ กลิ่น สี รสชาติ เนื้อสัมผัส ความเหนียวนุ่ม ความมันวาว และความชอบโดยรวม จากการศึกษาแนวโน้มความเป็นไปได้ทางธุรกิจของขนมทองโบราณแป้งถั่วลูกไก่ พบว่าผู้บริโภคส่วนใหญ่เป็นเพศหญิง มีอายุช่วง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ ปี ระดับการศึกษาปริญญาตรี อาชีพพนักงานบริษัท รายได้เฉลี่ยต่อเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น บาท มีความสนใจให้บริการสั่งซื้อแบบออนไลน์และจัดส่งสินค้าให้ถึงบ้าน เลือกบรรจุภัณฑ์เป็นกล่องกระดาษมีเชือก และมีความสนใจเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ขนมทองโบราณ